สวัสดีครับ พบกับ The Best ทีเด็ดบอลนะฮะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม 2565 นะ สรุปทีเด็ดเมื่อวานที่ให้ไปกันเลยแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้ให้ไป 3 คู่นะครับ เป็น Premier League 2 คู่ แล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศส1 คู่นะ คู่แรกนะครับเป็นเลสเตอร์ซิตี้พบกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้ให้อยู่ต่อเลสเตอร์ในเลทครึ่งลูกก็จบไปที่ 1-2 ตายเต็มนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็น บอร์นมัธพบกับอาร์เซนอลนะคู่นี้ให้อยู่ต่ออาร์เซนอลในเลท ครึ่งลูกควบ1แล้ว1ลูกนะครับก็จบไปที่ 0-3 กินเต็มไปนะ ส่วนคู่สุดท้ายเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสโมนาโกพบกับลองคู่นี้ก็ให้สูงเต็มเกมในเลท2ลูกครึ่งควบ3จบไปที่ 1-4 นะครับก็กินเต็มไปเมื่อวานนี้ 3 คู่กิน 2 เสีย 1 นะครับจบกำไรอยู่นะครับ ส่วน VIP เมื่อคืนที่ให้ไปเนี่ยก็เป็นโบโดกิมนะพบกับฮามคามนะคู่นี้ให้อยู่สูงแรกในเลท1ลูกครึ่งนะครับก็จบไปที่ 1-0 นะเสียเต็มนะครับ VIP ก็กินบ้างเสียบ้างนะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับใครนะที่ยังไม่มีกลุ่ม VIP นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะกับกลุ่ม VIP นะครับภายในกลุ่มก็ มีพูดคุยกันนะครับให้ทีเด็ดกันนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับมีเซียนนำด้วยนะจบกำไรทุกวันอย่างแน่นอนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกลุ่ม VIP ฟุตบอลนะหรือกลุ่มอื่นๆนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะแอดไลน์ The Best ตามที่ปักไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ก็มีเซียนนำเล่นทุกกลุ่มนะไม่ว่าจะเป็นสล็อตบาคาร่าหรือว่าฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็คัดมา 3 คู่เหมือนเดิมนะสำหรับวันอาทิตย์นี้นะ ไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะ Premier League อังกฤษนะลีดยูไนเต็ดพบกับเชลซีคู่นี้เนี่ยเตะในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ เลทไปที่ทีมเยือนอย่างเชลซีเนี่ยบุกไปต่อที่เลท1ลูกแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย2ลูกครึ่งควบ3นะครับสกอร์ไหลขึ้นมาจาก2ลูกครึ่งเนาะ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้กันก่อนละกันนะ5นัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันก็เป็นทีมเยือนอย่างเชลซีที่เก็บชัยไปได้4และเสมอไป1ถ้านับจากผลงานที่เจอกันแล้วเนี่ยคู่นี้เนี่ยลีดยูไนเต็ดไม่เคยชนะเชลซีเลยแม้แต่นัดเดียวเลยนะก็ถือว่าแพ้ทางแล้วก็แพ้ชื่อชั้นแล้วก็แพ้นักเตะอย่างชัดเจนนะสำหรับลีดนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านกันก่อนแล้วกันนะ5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดเนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้งหมด2เสมอไป2แล้วก็แพ้เป็น1นะครับ2นัด ล่าสุดที่เปิดลีกมาก็ถือว่ายังไม่แพ้ใครนะฟอร์มถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ กองหน้าผลิตสกอร์ได้ต่อเนื่องเลยนะสำหรับลีดยูไนเต็ดนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเชลซีเนี่ย5นัดหลังสุดเก็บชัยไปได้3เสมอไป1แล้วก็แพ้เป็น1นะครับซึ่งโดยรวมแล้วก็ถือว่าถ้าดูจากการเล่นนอกบ้านเนี่ยยิงได้น้อยนะแล้วก็ แต่ว่าก็ถือว่าเก็บชัยไปได้อยู่นะสำหรับเชลซีนะ ในวันนี้เป็นนัดที่ 3 ของทั้งคู่นะแล้วก็แต้มเท่ากันเลยนะ บวกกับประตูได้เสียเนี่ยห่างกันแค่ลูกเดียว คาดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะจบที่สกอร์ต่ำนะครับ คู่แรกนะขอให้อยู่ต่ำเต็มเกมนะในเรท3ลูกเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า หน้าราคาที่เปิดมาเนี่ยมัน แห้งเกินไปนะ ขอให้อยู่ต่ำ3ลูกเลยแล้วกันนะคู่แรกนะ ส่วนคู่ที่2นะครับเป็นฟุตบอลกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีนะครับนาโปลีพบกับมอนซาคู่นี้ก็เตะในเวลา 5 ทุ่มครึ่ง เลยเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างนาโปลีเนี่ยต่อในเรท1ลูกครึ่งนะครับแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย3ลูกนะ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้กันก่อนละกันนะครับ5นัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างนาโปลีเนี่ยเก็บชัยไปได้2เสมอไป3นะครับซึ่งนัดล่าสุดเปิดฤดูกาลมาก็ถือว่าบุกไปชนะเวโรนามา 2-5 เลยนะก็ถือว่าน่ากลัวอยู่นะสำหรับนาโปลีนะ ส่วนทีมเยือนอย่างมอนซ่านะครับน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาจากดิวิชั่น 2 ก็ เก็บ5นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้4และแพ้ไป1นะครับนัดเปิดลีกก็แพ้ให้กับโตริโนมา 1-2 นะครับ ซึ่งดูจากชื่อชั้นนักเตะแล้วก็ทีมแล้วเนี่ยคิดว่ามอนซ่าเนี่ยก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่นะครับยังไม่แข็งพอนะ วันนี้นะครับเป็นนัดที่2ของทั้ง2ทีมเลยก็คาดว่าวันนี้เนี่ยนาโปลีก็ไม่น่าจะออมมือให้กับ น้องใหม่นะครับคู่ที่2นะครับให้อยู่ต่อนาโปลีในเรท1ลูกครึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนคู่ที่3คู่สุดท้ายเป็น บอลลาลิกาสเปนนะฮะแอตเลติกบิลบาโอพบกับบาเลนเซียคู่นี้ก็เตะในเวลา 4 ทุ่มครึ่ง เลยเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างบิลบาโอนะต่อที่เรทครึ่งลูกควบ1แล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย2ลูกครึ่งนะครับน้ำล้นมากๆเลยนะสำหรับสกอร์สูงนะ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้กันก่อนละกันนะครับ5นัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันก็เป็นเจ้าบ้านอย่าง บิลบาโอนะที่ไม่ชนะบาเลนเซียเลยแม้แต่นัดเดียวนะครับเสมอไปถึง4นัดแล้วก็แพ้ไป1นะครับซึ่งผลงานโดยรวมแล้วคู่นี้สูสีกันนะจบเสมอกันเกือบทุกนัดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านกันก่อนละกันนะ5นัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างบิลบาโอเนี่ยเก็บชัยไปได้2เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป1นะครับซึ่งผลงานนัดเปิดฤดูกาลก็เปิดบ้านเสมอกับมายอร์ก้ามา 0-0 นะ ถ้าวัดกันแค่นัดแรกเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับบิลบาวนะ ส่วนทีมเยือนอย่างบาเลนเซียนะ5นัดหลังสุดเก็บชัยไปได้2เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป1นะครับเปิดฤดูกาลมาเนี่ยเปิดบ้านชนะ คิโรนามา 1-0 นะแล้วก็โดนใบแดงด้วยก็ถ้า ดูจากผลงานแล้วเนี่ย บาเลนเซียเนี่ยก็ โอเคอยู่นะครับสำหรับทีมเยือนนะ ในวันนี้เนี่ยดูจากเรทแล้วก็สกอร์ที่เปิดมาบวกกับน้ำล้น ล้นแล้วล้นอีกเนี่ยคาดว่าคู่นี้เนี่ยก็น่าจะจบที่เสมอเหมือนกันนะครับขอให้อยู่รองบาเลนเซียนะคู่นี้นะครับรองบาเลนเซียในเรทครึ่งลูกควบ1นะครับคู่ที่3นะสรุป3คู่นะครับวันนี้ที่ให้ไปนะคู่แรกนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลีดพบกับเชลซีคู่นี้ให้อยู่สูงเต็มเกมต่ำเต็มเกมนะในเรท3ลูกนะส่วนคู่ที่2กัลโช่ เซเรียอา อิตาลีนะครับนาโปลีพบกับมอนซาคู่นี้ให้อยู่ต่อนาโปลีในเรท1ลูกครึ่งนะครับส่วนคู่ที่3คู่สุดท้ายลาลิกาสเปนนะบิลเบาพบกับบาเลนเซียคู่นี้ให้อยู่รองบาเลนเซียในเรทครึ่งลูกครบ1นะครับก่อนจะลากันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับใครที่ อยากเข้ากลุ่มนะครับแอดไลน์เดอะเบสสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ